เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าค่ะ พวกเราจะมาทำโครงงานเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านในหัวข้อเรื่องการเลี้ยงไก่จากวัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะ หมู่บ้านที่เราใช้นำเสนอบ้านสว่างหมู่ที่ สิบห้า ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ห่างจากอำเภอสุวรรณภูมิเป็นระยะทาง สิบเก้า กิโลค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในการเลี้ยงไก่นะคะ เราไปชมวิธีเลี้ยงกันเลยนะคะ
ยิ่งหวั่นไหว เธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นี่คือไก่
แต่มัน
ที่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ ลูกไก่นี่คือไก่ที่มันกำลังวางไข่อยู่ข้างบนนะคะ เห็นตาห่างมานิดนึงนะคะ นี่คือไข่ของไก่
ที่จับได้นี่เอาโชว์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 
มาช่วยเป็น
โชว์โชว์ โชว์โชว์โชว์ เห็นไหม <laughs> ลูกไก่เต็มไปหมดเลย โชว์โชว์ ทำไมมันเต้นขึ้นหัวคนในบ้าน มันไปเต้นขึ้นหัวคนหยอกคนดีดี หุ่นอยู่ข้างในนั่นมัน มีเป็นรอยได้พูนละเป็นกงไผ่กงมันข้างในหุ่นลูกมันอีกมูลรุ่นหนึ่งอีกรุ่นน้อยๆ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับเกษตรกรนะคะ นั่นก็คือคุณพ่อเขียวบุญจวงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณพ่อทำอาชีพอะไรคะก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรแบบนี้ค่ะ คุณพ่อ
ครับแต่กี้ก็เฮ็ดนาซื่อๆเนาะครับแถวนี้ดินแถวๆนี้นี่ก็เป็นพื้นที่นาเรียบๆซื่อๆดอกแต่ว่าผมใจมักนะครับ ใจ
พ่อได้ใช้สารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าคะ
เอ่อบ่ได้ใส่ครับเพราะอยู่นี่นี่บ่ต้องการใส่สารเคมีดูแลดีอาหารดีคืออาศัยธรรมชาติ อาศัยต้มข้าวให้กินครับ
ค่ะ
ต้มข้าวแล้วก็เอาผักเข้ามาใส่หรือว่าพวกเศษอาหารที่เฮากินปลาเหลืออยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านเฮาก็เอามาต้มปนกันแล้วเอามาเลี้ยงไก่ก็อ้วนดีครับ
ค่ะ
ไก่กับไข่ดี
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วตั้งแต่ที่คุณพ่อทำมาค่ะ ทางเราอยากจะทราบว่ามีปัญหามีอุปสรรคทางด้านใดบ้างคะคุณพ่อ
อุปสรรคนี่ก็บ่ค่อยมีปานใดดอกครับ เพราะว่ามันคันมีก็คือ ความเสียหายนี่ ความอุ่นของลูกไก่คันเฮาบ่ฮู้จักนี่ความเสียหายมันสิมี แต่ว่าคันเฮาพร้อม เฮ็ดอาหารดีๆเฮ็ดให้ความอุ่นของลูกไก่ดีๆก็สิบ่มีอุปสรรค แต่ว่าสิให้ให้เต็มที่ก็บ่เต็มที่ปานใด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแลดีก็สามารถเต็มที่ได้ บ่ตายบ่หยังจั่งซี้นะ
ค่ะแล้วสุดท้ายนะคะแล้วทางเราก็อยากจะให้คุณพ่อช่วยฝากถึงเกษตรกรคนอื่นนะคะว่าจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแบบคุณพ่ออะค่ะ
เอานะครับผมอยากแนะนำเกษตรกรที่ได้เบิ่งได้ฮู้ ก็คือว่าบ่อยากให้ใช้สารเคมีการเกลี่ยอาหารคือกันคันหาได้โดยเจ้าของเองนี่แฮ่งดีและประหยัด รายจ่ายบ่อยากแนะนำไปทางที่ใช้สารเคมีหรือว่า ทุกสิ่งอย่าง บ่อยากให้ใช้ครับเพราะการใช้มันจะเกิดปัญหาหลายแล้วมันจะเป็นปัญหาที่ไปเรื่อยๆมันจะสร้างปัญหาให้เฮาที่
ค่ะ
คันมันได้เป็นโรคแล้วเฮาเอาคืนบ่ได้เลยไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะที่
ครับ